สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิวนะครับตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์หรือว่าประจำอัปเดตนะครับในการอัปเดตครั้งนี้ของเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับให้เป็น Creature ประจำเดือนตุลาคมอีกด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเรามาดูวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Creature ตัวนี้รวมไปถึงรายละเอียดต่างๆ ของเจ้า Creature ตัวนี้กันนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูรายละเอียดนะของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้นะครับพร้อมวิธีการได้รับนะครับของเจ้า Creature ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมารีวิวนะครับตัวละครใหม่ล่าสุดที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับเป็นตัวละครใหม่นะครับประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับและเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับยังเป็น Creature นะครับประจำเดือนตุลาคมอีกด้วยนะครับเพื่อนๆก็นะครับโดยเจ้า Creature ที่เราจะมารีวิวหรือว่าพูดถึงกันในวันนี้นะครับมีชื่อว่าเจ้า Plague Doctor Zarrax นั่นเองนะครับ Zarrax เนี่ยนะครับเป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้ แล้วก็ยังเป็นตัวละครใหม่ประจำเดือนตุลาคมอีกด้วยนั่นเองนะครับโดยวิธีการในการได้รับเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้า Zarrax ได้นะครับจากการทำภารกิจรายเดือนหรือว่า Monthly Mission นั่นเองนะครับโดยเข้าไปที่ mission ทางด้านล่างนะครับแล้วก็กดไปที่ Time ตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะเจอกับ Monthly Mission นะครับที่มีเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับเป็นของรางวัลอยู่นั่นเองนะครับซึ่งในเงื่อนไขของ Monthly Mission เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสี่เงื่อนไขด้วยกันนั่นเอง เงื่อนไขแรกนะครับให้เราเนี่ยนะครับ login ทั้งหมด สิบ วันนั่นเองนะครับเงื่อนไขที่ สอง ให้เราเนี่ยนะครับ nest หรือว่าถูกฟักออกจากไข่เนี่ยทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งนะครับเงื่อนไขที่ สาม ให้เราเนี่ยหา Explorer Token หรือว่าเหรียญโทเค็นอะไรก็ได้นะครับจากในโซนาเรียเนี่ยทั้งหมด สิบ เหรียญนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยให้เราเนี่ยนะครับทำภารกิจรายสัปดาห์เนี่ยนะครับทั้งหมด สอง ครั้ง โดยภารกิจรายสัปดาห์หรือว่า Weekly Mission เนี่ยนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับ Monthly Mission เลยตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสามเงื่อนไขด้วยกันนั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยทำ Weekly Mission เนี่ยทั้งหมด สอง ครั้งนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยภารกิจทั้งหมดก็จะเสร็จสิ้นนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะได้รับเจ้า Zarrax มานั่นเอง ภารกิจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะต่ำๆเนี่ยนะครับก็ต้องเอ่อใช้ระยะเวลาเนี่ยนะครับทั้งหมด สิบ วันอย่างแน่นอนนะในการทำภารกิจนี้นั่นเองนะครับดังนั้นใครที่ขี้เกียจไปนั่งทำภารกิจหรือว่าขี้เกียจนั่งรอนะครับ login รายวันเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อเจ้า Zarrax นะครับได้จากที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆทางเราก็มีเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่ะนะครับเราไปดูกันที่ status ของเจ้า Zarrax กันบ้างดีกว่านะครับ Zarrax เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีค่า เอช พี นะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ค่า stamina นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะครับจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ นาทีนั่นเองนะครับน้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ สามพัน ปอนด์ speed ในการเดินนะครับอยู่ที่ สามสิบ ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหก นั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมาของเจ้า Zarrax นะครับก็จะบอกว่า Zarrax เนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตจักรกลที่ชาญฉลาดนะครับพวกมันเนี่ยนะครับได้รับพลังงานนะครับจากสารอินทรีย์นะครับหรือว่าอาหารจากที่มันกินนั่นเองนะครับพวกมันเนี่ยนะครับคือสิ่งมีชีวิตจักรกลนะที่มาจากอดีตนั่นเองนะครับและพวกมันเนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ดูแลนะครับสิ่งมีชีวิตต่างๆที่มีอาการป่วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับไม่เพียงแต่เจ้า Zarrax เนี่ยนะครับจะสามารถทำการรักษาสิ่งมีชีวิตที่กำลังป่วยอยู่ได้เพียงเท่านั้นนะครับเพื่อนๆพวกมันเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะแพร่กระจายเชื้อนะครับหรือว่าสามารถที่จะสร้างเชื้อโรคหรือว่าโรคภัยพิบัติต่างๆเนี่ยนะครับให้กับ creature บริเวณรอบๆตัวของพวกมันได้อีกด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่าที่มาของเจ้า Zarrax นั่นเองนะครับก็ทำให้เราได้รู้เลยนะว่าทำไมนะครับเขาถึงเรียกว่าเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับเป็น Plague Doctor นะครับหรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือหมอแห่งโรคระบาดนั่นเองนะครับก็คือที่มาของมันเนี่ยนะครับคือจะเป็น creature นะที่สามารถทำการรักษาสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะแพร่กระจายเชื้อโรคนะครับหรือว่าโรคร้ายต่างๆออกไปบริเวณรอบๆตัวของมันได้อีกด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของ Plague Doctor Zarrax นั่นเองนะครับส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับจะไม่มีความแตกต่างใดๆกันเลยนะครับจากทางด้านกายภาพนั่นเองนะครับเนื่องจากเจ้า Zarrax เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายเป็นจักรกลนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เจ้า Zarrax เนี่ยนะครับเป็น creature ที่ไม่มีเพศนั่นเองก็เลยทำให้ไม่มีความแตกต่างทางด้านกายภาพนะครับระหว่างเพศผู้และเพศเมียเลยนั่นเองนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับนำเจ้า Zarrax เข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่างๆรวมไปถึงความสามารถของเจ้า Zarrax กันดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมี gameplay นะครับรวมไปถึงความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกมนะครับกับเจ้า Zarrax ในร่างวัยเด็กเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ Zarrax ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับเล็กมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับที่แบบผอมเรียวบางมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยสีดั้งเดิมของเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับถือว่าเป็น creature ที่มีสีดั้งเดิมเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะกลืนไปกับธรรมชาติเลยทีเดียวนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับร่างกายของเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับมันเป็นโลหะนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นเหล็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เลยทำให้เหมือนกับ Zarrax เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาหรือว่าสีผิวเนี่ยนะครับที่คล้ายคลึงกับดินนั่นเองนะครับโดย Zarrax ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับเพื่อนๆถือได้ว่าเป็น creature เนี่ยครับที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยที่เรียกได้ว่า รวดเร็วและก็ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยความที่ขนาดตัวของมันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็มีน้ำหนักตัวที่น้อยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เจ้า Zarrax สามารถที่จะเคลื่อนที่นะครับไปยังสถานที่ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและก็ว่องไวเลยทีเดียวนั่นเองนะครับและด้วยข้อดีของมันนะครับในร่างวัยเด็กที่มีขนาดตัวเล็กจิ๋วเนี่ยนะครับทำให้ที่อาศัยหรือว่าที่หลบซ่อนของเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีหลากหลายเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับยังมีความสามารถที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่ในร่างวัยเด็กนะครับถึง สอง ความสามารถด้วยกันนะครับก็คือความสามารถ Healing Hunter หรือว่าความสามารถในการรักษานะครับส่วนความสามารถหนึ่งก็คือความสามารถ Ambush หรือว่าความสามารถในการพุ่งจู่โจมนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เจ้า Zarrax เนี่ยนะครับสามารถที่จะรับบทหมอที่แสนดีนะครับได้ตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยทีเดียว ส่วนทางด้านอาหารและการเป็นอยู่ของเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็เจ้า Zarrax เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็น creature ที่เอ่อมี damage ที่ไม่ได้สูงอะไรนะครับและด้วยความที่มันเนี่ยนะครับเป็น creature ประเภท carnivore หรือว่ากินเนื้อนะฮะดังนั้นเนี่ยในร่างวัยเด็กของเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการนำไปล่าเหยื่อหรือว่าหาอาหารด้วยตัวเองสักเท่าไหร่นะครับแต่นี่ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับเป็น creature ที่นะครับมีความสามารถในการกินซากสัตว์หรือว่าเนื้อเน่านั่นเองนะครับซึ่งการกินเนื้อเน่าของเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับจะส่งผลดีมากๆต่อร่างกายของเจ้า Zarrax เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับเขาบอกว่า Zarrax เนี่ยนะครับมันจะกินเนื้อเน่านะครับเพื่อสั่งสมจุลินทรีย์นะครับหรือว่าสารพิษต่างๆนะครับในร่างกายของมันเพื่อสร้างเป็นสารพิษนะครับที่จะกระจายออกมานะครับเพื่อแพร่เป็นโรคระบาดนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในการกินเนื้อเน่านะครับหรือว่าเนื้อที่เสียแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เจ้า Zarrax เนี่ยนะครับสามารถที่จะสั่งสมจุลินทรีย์นะครับเพื่อสร้างเป็นโรคระบาดได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเพียงแค่ description เท่านั้น หรือว่าเป็น story ของเจ้า Zarrax เท่านั้นนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะกินเนื้อเน่าหรือว่ากินเนื้อปกติเนี่ยนะครับเจ้า Zarrax ก็สามารถที่จะสร้างพิษนะครับได้รุนแรงเท่ากันนั่นเองนะครับไม่ว่าเราจะกินเนื้อเน่าหรือไม่ก็ตามนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมจะสื่อนะครับก็คือจะบอกว่า Zarrax เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเป็นอยู่นะครับได้อย่างง่ายมากๆ สามารถที่จะกินเนื้อนะครับที่ drop อยู่บริเวณรอบๆโซนาเรีย หรือว่าถ้าหากว่าหาไม่เจอจริงๆเนี่ยเจ้า Zarrax ก็สามารถที่จะกินเนื้อเน่าหรือว่าเนื้อสีเขียวเนี่ยนะครับเพื่อเป็นอาหารโดยที่ไม่ติดสถานะหรือว่าสารพิษใดๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของเจ้า Zarrax ในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น creature ที่อ่าอยู่อาศัยได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเป็น creature ที่มีความสามารถ Iron Stomach หรือว่าความสามารถในการกินซากสัตว์นั่นเองนะครับก็เลยทำให้เจ้า Zarrax เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องล่าเหยื่อด้วยตัวเองนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถได้กินเนื้อรอบๆโซนาเรียหรือว่าอาจจะกินซากสัตว์เป็นอาหารก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับไปดูเจ้า Zarrax ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ารายละเอียดต่างๆของเจ้า Zarrax ในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเจ้า Zarrax ในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดูฮะรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงไปจากในร่างวัยเด็กโดยสิ้นเชิงนะครับเพื่อนๆโดย Zarrax ในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับจะมีคล้ายๆกับแท่งสารพิษนะครับที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับบนบริเวณด้านหลังนะครับทั้งหมดนะประมาณสักเกือบสิบแท่งได้นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับที่เป็นจุดเด่นเลยนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านหลังของเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับทั้งหมดสามแท่งใหญ่ๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสายนะครับที่จะเจาะเข้าไปนะครับตรงบริเวณ แขนของเจ้า Zarrax อีกด้วยนะครับทำให้เจ้า Zarrax เนี่ยนะครับดูเป็นสิ่งมีชีวิตจักรกลแล้วก็ดูเท่ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยเจ้า Zarrax ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเออมันเป็น creature ที่อยู่ใน tier สามเท่านั้นเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องบอกได้ตามตรงเลยว่า Zarrax ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยความที่เจ้า Zarrax เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่อยู่ใน tier สามก็จริงนะครับเพื่อนๆแต่ว่า damage ของเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับเป็น creature ที่มี damage เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแต้มเลยทีเดียวนั่นเองนะครับถือว่า damage เนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเทียบกับ creature ที่อยู่ใน tier สามตัวอื่นนั่นเองนะครับและอีกทั้งเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับยังเป็น creature ที่มีความสามารถนะครับในการโจมตีเพื่อสร้างพิษหรือว่าโรคระบาดต่างๆนะครับให้กับ creature ตัวนั้นๆนะครับที่มันทำการโจมตีได้อีกด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยทำให้เจ้า Zarrax เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลในการโจมตีหนึ่งครั้งเลยทีเดียวนั่นเองนะครับและกลับกันนะครับเพื่อนๆถ้าหากว่าเราเข้าสู่โหมดรักษาเนี่ยเจ้า Zarrax ก็สามารถใช้ความสามารถ Healing Hunter นะครับในการเปิดโหมด heal แล้วก็ทำการโจมตีหรือว่าใช้แขนของมันเนี่ยนะครับในการจิ้มเข้าไปใน creature ตัวนั้นๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นการรักษาได้นะครับโดย Zarrax เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมีความแรงในการรักษาเนี่ยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแต้มต่อการรักษาหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวโอเคก่อนที่เราจะไปพูดในส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยครับมาดูความสามารถของเจ้า Zarrax กันก่อนดีกว่านะครับว่าเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่ความสามารถประเภท Passive Effect ของเจ้า Zarrax กันก่อนละกันนะครับโดยความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Block Poison หรือว่าความสามารถในการต้านพิษนั่นเองนะครับด้วยความที่ร่างกายของเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับมันเป็นโลหะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านพิษอยู่แล้วเนี่ยนะครับทำให้เจ้า Zarrax สามารถที่จะต้านทานสถานะ Poison หรือว่าสถานะติดพิษนะครับได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับความสามารถที่สองนะครับคือความสามารถ Keen Observer หรือว่าความสามารถมองเห็นทางด้านกายภาพของ creature บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Zarrax นั่นเองนะครับเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับสามารถที่จะมองเห็นหลอดค่า เอช พี นะครับรวมไปถึงสถานะต่างๆที่ติดอยู่กับ creature บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Zarrax ได้นั่นเองนะครับก็ความสามารถนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมเลยนะและก็เหมาะกับเจ้า Zarrax มากๆเพราะว่าจะทำให้เจ้า Zarrax เนี่ยนะครับสามารถที่จะรับรู้ได้นะว่า มี creature นะครับที่อ่อนแอบริเวณรอบๆตัวของเจ้า Zarrax อยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเห็น creature บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Zarrax ที่กำลังอ่อนแอเนี่ยนะครับเจ้า Zarrax ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะว่าจะทำการรักษาหรือว่าจะทำการสังหารเพื่อจับเป็นอาหารนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับกำลังหิวอยู่เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกเหยื่อตัวนั้นๆเนี่ยที่กำลังอ่อนแอได้เลยนะครับว่าเราต้องการที่จะโจมตีเพื่อทำเป็นอาหาร หรือว่าจะทำการรักษานะครับให้ creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับกลับมาแข็งแรงแล้วก็หายเป็นปกตินั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ตอบโจทย์กับเจ้า Zarrax มากๆเลยนั่นเองนะครับความสามารถที่สามนะครับคือความสามารถ Poison Attack หรือว่าความสามารถในการโจมตีเพื่อสร้างพิษนั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับศัตรูที่โดนเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับทำการโจมตีหรือว่าใช้เข็มเจาะเข้าไปที่ร่างกายเนี่ยนะครับจะทำให้ creature ตัวนั้นนั้นเนี่ยนะครับติดสถานะติดพิษหรือว่าสถานะ Poison ไปนั่นเองนะครับโดย Zarrax เนี่ยนะครับมีความสามารถ Poison Attack เนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่ แต้มนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถที่ สี่ คือความสามารถ Block Necro Poison หรือว่าต้านทานสถานะ Necro Poison นะครับอยู่ที่ ห้าสิบ แต้มนั่นเองนะครับความสามารถที่ห้านะครับคือความสามารถ Disease Attack นั่นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกับความสามารถ Poison Attack เลยนะครับ creature ที่โดนเจ้า Zarrax นะครับทำการโจมตีใส่เข้าไปเนี่ยนะครับก็จะติดสถานะ Disease นะครับอยู่ที่ สี่ แต้มนั่นเองนะครับและความสามารถสุดท้ายคือความสามารถ Iron Stomach หรือว่าความสามารถกระเพาะเหล็กนั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะเป็นความสามารถที่ทำให้เจ้า Zarrax เนี่ยนะครับสามารถที่จะกินซากเนื้อซากสัตว์ได้นั่นเองนะครับโดยใน description เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับจะทำการกินเนื้อเน่านะครับเข้าไปแล้วก็เก็บสะสมจุลินทรีย์หรือว่าสิ่งเน่าเสียนะครับเอาไว้ในร่างกายแล้วก็จะสร้างขึ้นมานะครับให้เป็นสารพิษเพื่อปล่อยออกมานะครับให้เป็นพิษหรือว่าเป็นโรคระบาดต่างๆนั่นเองนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าเจ้า Zarrax เนี่ยจะกินเนื้อเน่าหรือว่ากินเนื้อปกติเนี่ยนะครับเจ้า Zarrax มันก็สามารถที่จะปล่อยพิษออกมาเนี่ยนะครับได้รุนแรงเทียบเท่ากันเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องกินเฉพาะเนื้อเน่าก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับแต่จะบอกว่าประโยชน์ของความสามารถ Iron Stomach นี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เจ้า Zarrax เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องออกล่าอาหารด้วยตัวเองนั่นเองนะครับก็คือไม่ต้องไปเสี่ยงอันตรายด้วยตัวเองนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะหาเนื้อนะครับที่ drop อยู่รอบๆโซนาเรียหรือว่าอาจจะเป็นซากสัตว์ที่ถูกล่าเอาไว้นานแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถไปกินเป็นอาหารได้นั่นเองนะครับโดยที่ไม่ต้องล่าเหยื่อด้วยตัวเองให้แบบเสี่ยงอันตรายหรือว่าบาดเจ็บเปล่าๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยนั่นเองนะครับส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้ของเจ้า Zarrax นะครับจะบอกว่าจะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับสามความสามารถด้วยกัน ความสามารถแรกคือความสามารถ Ambush หรือว่าความสามารถในการพุ่งตัวเพื่อจู่โจมนั่นเองนะครับความสามารถที่ สอง คือความสามารถ Healing Hunter หรือว่าความสามารถในการเปิดโหมดรักษานั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถประเภทเปิดแล้วก็ปิดนั่นเองนะครับกดหนึ่งครั้งเป็นการเปิดกดอีกหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับเป็นการปิดนั่นเองนะครับซึ่งในขณะที่เรากำลังเปิดใช้ความสามารถ Healing Hunter เนี่ยนะครับจะมีเอฟเฟกต์เป็นโล่นะครับโล่แห่งการรักษาขึ้นมารอบๆตัวเรานั่นเองนะครับและทุกครั้งนะครับที่เราทำการโจมตีหรือว่าใช้เข็มเจาะเข้าไปที่ร่างกายของ creature ตัวนั้นๆเนี่ยนะครับจากที่เราเนี่ยนะครับจะทำการโจมตีเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนเป็นการรักษานั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะรักษานะครับด้วยการจิ้มหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต้มนั่นเองนะครับและหากว่าเราเนี่ยนะครับกดใช้ เจ้าความสามารถ Healing Hunter ซ้ำอีกครั้งเนี่ยนะครับก็จะเป็นการปิดโหมดรักษานั่นเองนะครับก็จะเป็นการใช้เข็มจิ้มเพื่อโจมตีเหมือนเดิมนั่นเองนะครับและความสามารถที่สามคือความสามารถจัมป์หรือว่าความสามารถในการกระโดดนั่นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Zarrax นะครับหรือว่าเจ้า Plague Doctor หรือว่าเจ้าหมอแห่งโรคระบาดนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น creature นะครับที่มีสองขั้วเลยนะครับขั้วหนึ่งเนี่ยเหมือนกับเป็นขั้วด้านมืดนะครับเป็นการปล่อยแพร่กระจายโรคระบาดนั่นเองนะครับส่วนอีกขั้วหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นหมอที่มีศักยภาพที่ค่อนข้างสูงนะครับรักษาได้ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวแล้วก็เก่งมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ creature ประเภท healer นะครับแล้วก็เป็นนักล่าแบบลึกๆในตัวเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาลองเล่นเจ้า Zarrax ได้นะถือว่าเป็น creature ที่เล่นได้ค่อนข้างที่จะสนุกเลยทีเดียวนั่นเองนะครับถึงแม้ว่า damage ในการโจมตีของเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนกับ creature tier สูงๆอย่าง tier ห้าเลยทำนองนั้นเนี่ยนะครับแต่ว่าเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับมันจะแฝงนะครับ damage ในการโจมตีด้วยการปล่อยพิษเข้าไปในร่างกายของ creature ตัวนั้นๆนั่นเองนะครับก็จะทำให้ creature ตัวนั้นๆเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บได้รับ damage จากการติดพิษของการโจมตีจากเจ้า Zarrax ไปนั่นเองนะครับถือว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างที่จะมี gameplay นะครับที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นนะครับร่างกายหรือว่าสุขภาพต่างๆของ creature บริเวณรอบๆตัวเราเนี่ยนะครับได้ทุกตัวเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะว่า creature ที่กำลังบาดเจ็บบริเวณรอบๆตัวเราเนี่ยเราจะทำการรักษาหรือว่าทำการสังหารเพื่อจับเป็นอาหารนั่นเองนะครับถือว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นเจ้า Zarrax เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปทำภารกิจรายเดือนหรือว่า monthly mission นะครับที่ Time Mission ได้เลยนั่นเองนะครับหรือว่าใครที่ขี้เกียจที่จะไปนั่งทำภารกิจเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาสั่งซื้อเจ้า Zarrax นะครับได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับรายละเอียดของเจ้า Zarrax ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับยังไงลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับต้องบอกว่าเป็น creature ที่เล่นได้ค่อนข้างสนุกแล้วก็มี gameplay ที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ creature สายพิษแล้วก็เป็นหมอในตัวเนี่ยนะครับน่าจะชื่นชอบอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆหากเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ